สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาปลูกฟักทองพี่น้อง บ้องไปนะครับนี่ครับ ขุดหลุมไปแล้ว ประมาณสักสิบกว่าหลุมนะครับ
แล้วก็ใส่น้ำแล้ว
ตอนนี้ก็ใส่น้ำเติมน้ำไปหน่อยครับ กลัวฝนไม่ตก ตรงนี้หน้าฝนครับ ก็จะปลูกอะไรงามๆหน่อย สุข Channel พาท่านผู้ชมไปดูฟักทองเราหน่อยนู่นอยู่นู่นครับ ประมาณนับนับดูซิมีเท่าไหร่ลูก
เอ่ม
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ขนาดลายตานะพี่น้อง
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองต้น
สิบสองต้น โอเคครับแล้วคุณรู้ไหมสิบสี่
เอาสิบสี่สิบสอง
สิบสี่ได้สิบสอง
อีกก็ละ เอิ่ม แป๊บ
นับใหม่สิ โอ้ยปสองแล้วนับหลงนับลืมอยู่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ต้น
สิบสี่ต้น
ต้องต้องนับออกมาค่ะ
นับบอกเลย
หนึ่ง
ตายตาย
หนึ่งค่ะ สิบสี่ต้นค่ะ
สิบสี่ต้นพี่น้อง นี่ครับ เราก็จะลดน้ำเอ้ามันก็ท่วมมันท่วมพี่น้องเนี่ยอย่าลดเยอะเกินไป พ่อใส่เยอะก็เลยท่วม ป้าที่บกเลยป่ะนี่ ฝนเพิ่งตกครับไปมาพ่อหน่อย เนี่ยฝนเพิ่งตก นี่
พ่ออะไรอ่ะ
ก้อนหินหรอกก้อนหิน
ก้อนหิน
กำลังตกพี่น้องนะครับ ตอนนี้แล้วก็
นี่เหรอกำลังตก
อืม
กำลังตกป่า
เมื่อเช้าฝนก็ตกเนาะ
ใช่ ฝนตกปล่อยๆ
นะครับ เอาฝั่งนู้นมันก็ใหญ่โตแล้วเอาพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยหนึ่งฝั่งที่มันโต อืม
โอ๊ย
มีพี่น้องอธิบายด้วยนะเป็นฟักทองอะไรบ้างยี่ห้ออะไรบ้าง
อ่าไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย
รู้ พอรู้ไหม แล้วพาพี่น้องไปดูตรงที่เราผสมดอกหนึ่งตรงพี่น้อง
ไม่ ไม่ ไม่รู้ต้นไหนเลยว่าเป็นพันธุ์ไหน รู้แต่ฟักทอง ลืมผัว กินแล้วลืมผัว
ใหญ่มากในสวนก็เยอะแล้วก็กำลังจะออกดอกใช่ไหม
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ
ฟักทองไข่
ฟักทองไข่ มีตะไคร้ด้วย
ฟักทองไข่ฟักทองไข่
อันนี้ฟักทองไข่เหมือนกันเหรอ พ่อ อันนี้ฟักทองไข่เหมือนกันเหรอ
อืม
เนี่ย พ่อเนี่ย
อันนั้นฟักทองอ่า มันโต้
ฟักทองมันโต้ เดี๋ยวให้ไปดู เข้าไป พ่อก็ไม่ทำทางเข้าเนาะ
ตอนนั้นฟักทอง ฟักทองมงกุฎ
อัน
ระวังท่องเกลือนะ ระวังมันท่องเกลือแล้ว
นี่ นี่เราก็จะห่อมันแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะออกลูกต้องผสมก่อน ถ้าผสมเสร็จ
พาท่านผู้ชมมาหาพ่อหน่อย พาท่านผู้ชมมาดูจะพาปลูกแล้ว
โอเค พ่อจะพาปลูกแหละ พ่อบอกโอ๊ย
มาดูครับ ก่อนที่เราจะปลูก
พ่อบอกว่าต้องต้องใส่ตะข่ายเพราะว่าให้ลูกมันสวยใช่ไหม เพราะว่ากลัวแมลง
ก่อนจะปลูกเราต้องยายก่อน
กลัวแมลงวันทองจะมากิน
เราก็ต้องยายตามหลุมก่อนนะเนี่ยเราก็หยิบหยิบหยิบ
ยายตามหลุม
หยิบไปยายท่านผู้ชม ถ่ายหน้าพ่อหน่อย นี่ครับ
อยากปลูกบ้างอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อยายเสร็จก่อนแล้วค่อยจะให้ปลูก
ยายเสร็จ
เดี๋ยวดูตัวอย่างการปลูกจากแดดดี้ก่อน อ่ะ นับดูกี่หลุม ประมาณกี่หลุม
หนึ่งสองสามสี่
คลิปนี้ก็จะตาลายหน่อยท่านผู้ชม
ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม สิบสี่หลุม
สิบสี่หลุม สิบสี่ต้นพอดี เพิ่งตื่น
สี่หลุมพอดีโอ้พอดีปั๊บเลย
น้องมีสึกเพิ่งตื่น ยังง่วงอยู่เลย
เดี๋ยวไปดูต้นนี้เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู
ทำให้ดูเหรอ
วิธีการปลูก
สิบสี่ต้นจริงด้วย
ง่ายมาก พร้อมคำอธิบายอ่ะท่านผู้ชมมาดู นี่ เราก็จะต้นอย่างนี้ต้นนี้ก็คือเราเม็ด เม็ดเอาไปเพาะก่อนนะครับเม็ดเอาไปเพาะในอ่ากางเกงในมีสุก
เฮ้ย
ชุบน้ำนะครับที่ไม่ได้ใส่แล้วแล้วก็ใส่กระติกไว้แล้วก็สองวันก็จะงอกออกมาเป็นรากเล็กๆใช่
เหมือนเหมือนเมล็ดถั่วเขียวที่น้องมีสุปลูกที่โรงเรียนเลย
แล้วก็เอามาใส่ใส่ดินใน ในถุงเพาะชำแล้วก็เอาเม็ดหยอดใส่แล้วก็กบนะครับแล้วก็ต่อมาอีกสามวันจะได้เท่านี้นะครับแล้วก็ลงหลุมได้รวมกับอ่าเราเพาะเมล็ดก็ห้าวันพอดีห้าถึงเจ็ดวันนะไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเอาถ้าถ้ามันเกินนี้ใบมันจะเหลืองเพราะว่ารากมันจะเต็มนี้แล้วนะครับ เรานับไปประมาณห้าถึงเจ็ดวันแล้วก็ลงหลุมได้
พ่อ พ่อ เหมือนเหมือนที่ห้องพ่อใช่ไหมอันนี้
ใช่นี่สังเกตไหมครับรากมันจะเต็มเลยเห็นไหมครับ
ลาก
อันนี้ประมาณห้าวันนะ
ลากสีขาว
ใช่ แล้วก็วางไว้เลยตึ้มโดนน้ำไม่เป็นไรนะโดนน้ำไม่เป็นไร
โดนน้ำไม่เป็นไรเพราะว่าทำให้ทำให้ต้นไม้มันชุ่มชื่น
ชุ่มชื่น นี่ครับ ก็ไม่ต้องเอาลงลึกปานไหนนะ อันนี้ดินเหนียวหน่อย เป็นดินเหนียวดินร่วนดินเหนียว
มันเป็นดินร่วนดินเหนียว
แล้วก็อันนี้กบครับ ก็ ขุดลงลงสักลึกๆหน่อยสักสิบห้าเซนเนาะ อย่างต่ำก็สิบห้าเซนนะหลุมแล้วก็กว้างสักหกสิบ ความกว้างหกสิบเซนก็จะได้อย่างนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย นะใครก็ทำได้ นี่ครับ รากก็จะแตกละ ประมาณสักยี่สิบวันก็จะเป็นภูเป็นเครืออย่างนี้นะยี่สิบวันนะครับ อ่ะพอทำได้ไหม
พอทำได้อยู่
อ่าเราก็ปลูกเรียงไปเลยอันนี้กันนี้
พ่อขอทำบ้าง
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวบอกอธิบายให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วปลูกพ่อปลูกสักสามต้นก่อนเดี๋ยวหนูค่อยมาปลูกแล้วก็ลาท่านผู้ชมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขอตัวปลูกต่อเนาะ
อืม
โอเคไหม
<coughs> โอเค
อันนี้มันน้ำเยอะนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพ่อลดลืม ลดไปเยอะหน่อย
รถลืม
คุณตัวลดลืมครับ ลดลืมหมายถึงว่าลดไปเยอะหน่อย
รถไปเยอะหน่อย
เดี๋ยวมันก็บกครับ แล้วก็วางไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้พี่เขา พี่เขาอันนี้มาลง เอาใบไม้มาลง นะครับ
พ่อทำไมทำไมมันต้องการใบไม้อะ
ใบไม้จะทำให้ออกซิเจนในดินมันมันเยอะ เวลาเรา มันจะได้ไม่เปลืองปุ๋ย แร่ธาตุจะได้ครบไง ฟักทองจะได้โตเร็วๆ ก็เลยต้องใส่ใบไม้ ใบไม้ที่เราหมักไว้นะ ที่พ่อพาพี่เขาหมัก เขาเรียกว่าใบไม้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักใบไม้
ใบไม้ปุ๋ยหมัก
เนี่ยได้แล้ว เอามาดูอันนี้ครับ ก็จะต่างสายพันธุ์กันนะพี่น้องนี่ นะ
อีกต้นหนึ่งหนูก็จะได้ไปเก็บ
มันก็จะใบสังเกตใบไม่ไม่เหมือนกัน นะ ปึ๊บ
มือพ่อเลอะเดี๋ยว
ว้าว อันนี้รากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ดูสิ
ก็เลยแบ่งออกไปสอง
ดู
นะครับ
<laughs> ออกไปสองส่วนเลย รู้ไหมทำไมทำไมมันรากมันเล็กเพราะว่าตัวมันก็เล็ก
อืม
มันยังไม่โตพอ
แล้วก็ทำเป็นหลุมอย่างเงี้ยเวลาฝนตกน้ำจะได้มาขังตรงนี้ครับ
ฝนตกไม่ใช่ฝนตก
เอาน้ำมาขังแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเห็นไหมครับ ก็สามารถไม่เปลืองน้ำด้วย นะ
อะไรนี้
นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักสิบหลุมเดี๋ยวเราขอตัวปลูกต่อนะเอาถ่ายพ่อหน่อยเดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับน้องมีสุขกับครูตั๋ว ขอตัวปลูกฟักทองต่อก่อนนะเดี๋ยวกดเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ